เอาบูม มาสัมภาษณ์หน่อยนึง
ครับผม
บูมเป็นไงบ้างวันไปเนี้ยตามแผนยังไงบ้างเอา
ครับผมก็วันนี้ก็บอกว่าให้ ครูโต้งก็ให้เน้นแข้งซ้ายหน้ามาครับครับผมแล้วก็คือแบบว่าไม่ปะทะมากครับเพราะว่า ก็ กระดูกเป็นรองแล้วครับพี่ซื่อสัตย์เขาแข็งอยู่แล้วครับก็
อืม อืมอืม
คิดว่าเป็นงานหนักหนักก็คิดก็คือเป็นงานหนักอย่างที่คิดไว้ครับวันนี้ถ้าเราไม่ได้ลูกก้านคอนับก็เหนื่อยมากกว่านี้ครับ
อ๋ออ๋อไม่ได้ลูกกันคอได้นับตรงนั้น
ครับผม ครับ
ก็พอใจขนาดไหนวันนี้
อะไรครับ
พอใจฟอร์มของน้องขนาดไหน
ก็พอใจมากครับเพราะว่าผมก็หนักใจครับเพราะว่าไฟนี้ก็ต่อยขยับขึ้นมาหน่อย123ปกติก็ต่อยอยู่ 121 122ก็ปล่อยมาแล้วก็
อ๋อ เออ
มาเจอแบบของแข็งอะเพราะว่าผมก็เห็นผมว่าน้องเนี่ยก็เห็นพี่ซื่อสัตย์เขาต่อยมาตั้งแต่
เล็กๆเลย
ยังเด็กๆอยู่เลย
อืม
นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ก็ดีใจที่ชนะได้ถือว่าเป็นด่านหินก็ดีใจที่ว่าเขาทนอาวุธของซื่อสัตย์ได้ครับผม
ครับผมมองอนาคตต่อไปของขุนศึกน้อยยังไงบ้างครับ
ผมก็ไปทีละไฟครับก็ตามไอ้นี่ของเราก็ไปทีละไฟก็
อ่า ครับ
ไฟหน้า ดูว่ามีใครเหมาะสมเราก็ต่อยหมดประมาณ121ไหวไหม
121 22ดีกว่า
ก็ที่
เหรอ
เห็นไฟหน้า
21ก็ยังไหวอยู่
มีถ้าไปเจอกับดอกไม้ป่า
ก็เห็นที่ว่าน้าแดงเขาทรายแจ้งมาก็ อาจจะให้เราเจอกับดอกไม้ป่านะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวแล้วแต่ผู้ใหญ่ผมกับน้องก็มีหน้าที่ชกอย่างเดียว
ครับผม เออ
ครับผม
เอาละครับผมอ่ะขุนศึกน้อยไอ้จังหวะที่เราได้นับ
ครับ ครับ
ลูกนั้นนี่มันเป็นยังไงเอา
จังหวะพี่เขาหลุดมาแล้วก็เราแข้งซ้ายขึ้นก้านคอพอดีครับ
เขาหลุด เหมือนกับ หมัดหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเขาวืดปุ๊บเรา
เรา มันเป็นสัญชาตญาณครับ
มันเป็นแข้งที่เราถนัดด้วยใช่ไหมก้านคอโอ้ได้จังหวะด้วย
ใช่ครับ ครับ
ถ้าไม่ได้ลูกนับมันเป็นยังไงเอา
ถ้าแม่ลูกรักผมก็คิดว่ามันผมเหนื่อยมากมากกว่านี้ครับเหนื่อย
เหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้น
เพราะว่าเราปะทะไปปะทะมาพี่เขาเหมือนว่าพี่เขาจะไม่ค่อยยุบเลยครับวันนี้
เออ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 
ผมยุบเองซะมากกว่าครับ
อ๋อ
ด้วยเวทน้ำหนักที่ปล่อยขึ้นมาด้วยครับผม
พอใจไหมพอใจขนาดไหนวันนี้ฟอร์ม
พอใจในผลงานครับเพราะว่าเราก็กระดูกเราก็เป็นรองพี่เขาเยอะก็ผมเก็บขามากวันนี้ครับ
อ๋อ
ยกแรกก็นั่งแข้งแตกแล้วครับผม
เหรอ
ครับผม
นายขอโทษโทษโทษ
แตกแล้ว
ยกแรก
โอ้
ยกแรกตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
แต่ตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
แต่ยกแรกเลย
ครับผม
เอ้าแล้วเราฝืนขึ้นมายังไงอ่ะ
ฝืนครับ
ก็ต้องสู้เลยครับบอกกำชับก็ต้องสู้อย่างเดียวอ่ะ
ต้องกัดฟันสู้
โอ้โห
พี่เขาเตะมาโดนทีอะไรก็เก็บทุกทีเลยครับ
ก็คือเก็บอาการ
ใช่ครับเก็บอาการแบบช่วงหลังแบบแข้งซ้ายออกไม่ค่อยถนัดแล้วเพราะว่าเจ็บมากครับ
เออ ครับผมก็ไปนี้ก็ถือว่าก็ผ่านนะเพราะว่า
ก็ต้องประคองไปแล้วครับ ครับไปได้ครับ
เราเคยเห็นพี่เขาชกตั้งแต่เราเด็กๆเลยเหรอ
ใช่ครับชกตั้งแต่เด็กๆพี่เขาก็ต่อยกับพวกพี่วันฉลองอะไรพวกนี้ผมก็ได้ดูครับ
เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นครับ
เอาล่ะครับผมหลังจากพี่นี้ไปแล้วเห็นที่บอกว่ามีโปรแกรมกับ
ดอกไม้ป่า
ดอกไม้ป่าเนี่ย เราถ้าเกิดว่าได้ชกกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอา
ก็ดอกไม้ป่าก็เขาเป็นนักชกที่แข็งแรงแล้วก็เก่งมากครับหมัดหนักมากครับ
พิกัดเท่าไหร่ถ้าเกิดจะชกกันน่ะ
ก็122ก็ได้ครับตาม
ขอสัก 122
122
พิกัดที่เขาเป็นแชมป์อยู่จะได้ชิงหรือไม่ได้ชิงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็122กำลังดี
ก็ได้ครับ
ประมาณนี้แล้วกับพี่เพชรสมานล่ะยังคาใจไหม
ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนอีกแล้ว
เหรอ
ร้อยรักษาสามไฟแล้วกันถ้าเกิดว่า
สักสามไฟนะ
จากนี้ทั้งสามไฟเขาชนะรวดก็ค่อยว่ากันแต่ว่าถามว่าคาใจไหมก็ไม่ได้คาใจอะไรครับก็ยอมรับครับว่าวันนั้นแพ้เขาสู้ไม่ได้
ก็ค่อยว่ากันนะ อ๋อ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
ครับผมพี่เพชรสมานเขาก็เป็นแชมป์ครับเขาเป็นคนเก่งก็เป็นแชมป์
เราก็ไม่เสียหายครับเราก็กลับมาทำฟอร์มของเราใหม่ไม่ได้ว่าเสียหายอะไร
ครับผม อาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้มี
วันนี้ก็ผมให้ 30,000 ครับผมให้น้อง
30,000
30,000 ก็สมกับที่เขาซ้อมเหนื่อยซ้อมอะไรผมก็มีให้อยู่แล้ว
โอ้โห ครับผมอ่ะสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับ FC บอกกันเลยน้อง
ก็ฝาก FC ค่ายมวยบูมเด็กเซียนกระเป๋าลิกกี้ครับก็ผมคุณศึกเล็กเฮ้ยคุณ
มาเอาหมัดนะครับโอ้โห
ผมน้อยครับก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองครับผมจะตั้งใจซ้อมแล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีครับผม
อ่ะ
จะได้แบบค่ายจะได้แบบมีชื่อเสียงด้วยครับ
เอาล่ะครับเอาบูมพูดกับแฟนมวยหนาว
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับก็หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยแล้วก็ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับก็ดีใจที่วันนี้น้องทำชนะได้แล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาหลังจากไฟล่าสุดก็ไปแพ้ของแข่งอย่างเพชรสมานก็ฝากเชียร์ต่อไปนะครับก็
ครับผม อ่ะ ครับ
เราก็ไปเรื่อยๆเด็กเพิ่งอายุ20ผมก็มองไปทีละไฟเราไม่ได้ว่าคาดหวังอะไรแบบว่าแต่ว่าเขาจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่นะก็ดูไปทีละไฟทำให้ดีที่สุดครับผมให้แฟนมวยทุกท่านพอใจครับ
ครับ ครับผม โอเคครับ